ในคลิปนี้นะผมเป็นการ test นะผม test เรื่อง การยิงหรือ Legacy นะครับผมก็เห็นข้อแตกต่างอยู่นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้าคนไหนไม่ไม่ได้สังเกตจริงๆอ่ะคือแบบอาจจะไม่มีผลในการเล่นนะครับผมแต่ว่าที่ผมมาสังเกตแล้วหรือว่าไงเนี่ยผมจะทำภาพ slow ให้ดู สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ก็อยากให้ลองพิจารณาหรือว่าดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปธรรมดาธรรมดาแต่ถ้าใครมองเห็นภาพเดียวกับผมหรือว่า มุมเดียวกันนะเราจะเห็นเลยว่ามันมีคำว่าได้เปรียบเสียเปรียบแค่ แค่จุด เอ็ม เอส จริงๆ เอ็ม เอส วินาทีนะครับผม ก็ลองดูเนาะถ้ามีประโยชน์ก็เดี๋ยวค่อยบอกต่อกันอีกทีนึงว่ายังไง ไออันนี้ก็พอ เป็นคลิปเปรียบเทียบไปเฉยนะครับผมสำหรับการลักษณะสองด้านนะครับผม อ่านิดหน่อยนะครับ ให้พยายามสังเกตเอาเองนะครับ ในส่วนคลิปนี้นะผมถ้าใครมองเห็น หรือว่าสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับก็ จะได้เอามา มองดูว่าเอ้ยใครเห็นภาพเดียวกันว่าใครเห็นข้อแตกต่าง ก็มาช่วยแชร์หนุ่มแชร์ความคิดเห็นกันเนาะในส่วนการตั้งค่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ เหี้ยช้ากว่าจังจังชัดเลยอะ หมดเดียวจริงเหรอ